ก็ ด่าเหมือนกันนะบอกว่าทำไมอ่ะพวกคุณมันทำกับมนุษย์เหมือนกันทำแบบนี้ คนที่ถูกยิงนั้นเราก็ไม่ได้ดูแต่ว่าเราดูคนที่ กำลังจะ กลานเข้าในโรงพัก ทางเจ้าหน้าที่รู้สึกว่าเขาวันนั้นเขาก็คิดว่าเขาจะทรมานให้ที่สุดเลยเพราะว่าเขานึกว่าพวกเรานั้นเป็นคนโจรเป็นคนร้าย ทางที่ชาวบ้านที่ถูกคุมตัว แล้วให้ค้างเข้าไปหน้าสปอ บางคนก็เตะเอาบางคนก็ตีบนหัวเพราะมือของ ชาวบ้านเอาออกมาไม่ได้แล้ว เขาหมัดอยู่ข้างล่าง เขาก็ พอเขาทำทรมานไปกายนะทนไม่ไหวและดูไปก็กายนะก็ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่แต่กายนะไม่รู้จักว่าเจ้าหน้าที่นั้น ชื่ออะไรกายนะไม่ได้รู้จักเขาแต่บางทีกายนะก็เอ่ยปากว่าพอแล้วทำกับเขาทำไม เพราะว่าเขาไม่มีกำลังจะต่อสู้แล้ว แต่มีเจ้าหน้าที่บอกว่า เขาต่อสู้กับพวกเราเราก็ถามว่าต่อสู้ยังไง เขาบอกว่ามีหัวอีกมันอะไรมันหัวมันทำ งกเขาบอกว่าต่อสู้กับเขาแล้ว เราก็แบบว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ตอนนั้นเราไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนมา เราก็ต้องอดทนมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอีก ที่เขาทรมานกับพวกเรา เมื่อกับวันคืนศาลตัดสินว่าพวกนี้เสียชีวิตขาดลมหายใจ นั้นก็เป็นทรมานเหมือนกัน เรานึกคนเดียวกายนะนึกคนเดียวทำไมนะพวกเรานี่5 ปีมาก็ยังไม่หมดที่ทรมานกับชีวิตคนตายนั้นไม่เป็นไรแล้วชีวิตคนที่อยู่ เป็นพ่อแม่รู้สึกว่ายังไง แต่ทางเรานี่ก็พยายามอดทนมาตลอด อันนี้เป็นเหตุการณ์ต่อไปแหละเป็นของเหตุการณ์ที่ถูกจับรายวันก็มีเพราะว่าบางคนนี่ถ้าถูกทรมานกับเจ้าหน้าที่นี้บางคนก็โทรไปหากายนะว่า องค์กรใดบ้างที่จะช่วยที่จะมีความยุติธรรมบ้างเพราะว่าเจ้าหน้าที่มันทรมานกับคนถูกจับ แต่ว่าเราก็พยายามประสานมาหลาย องค์กรที่จะช่วยพวกเรา จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ทางเจ้าหน้าที่รัฐและกับชาวบ้านเขาเข้าใจแล้วพอเวลาเขาถูกจับไป ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็แบบว่าไม่ได้ทำอะไรบางทีที่ เจ้าหน้าที่ที่รู้จักก็โทรมาหาบอกว่ากายนะผมไม่ได้ทำอะไรแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาก็จับเชิญตัวไป ไม่ได้ทำทรมานแล้วเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าสมมติว่าชาวบ้านถูกจับเนี่ยชาวบ้านก็แจ้งให้กายนะทราบกายนะก็ได้แจ้งพวก NGO ที่เข้ามารวมช่วยกันก็ช่วยประสานไปกับแม่ทัพหรือว่าเป็นหัวหน้า ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหาร ก็ทุกคนก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เข้าใจทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ เราก็รู้สึกว่า ดีใจมากที่ทั้งสองฝ่ายนี้เข้าใจ ก็เอาแค่นี้ก่อน
กะ หนูสงสัยอะถ้าสมมติหนูเป็นชาวบ้านเนี่ยแล้วมันมีเหตุการณ์ที่แบบอยู่ใกล้ๆตัวหนูมากเลยเป็นเพื่อนบ้านหนูหรือเป็นญาติหนูเป็นอาแบของหนูเนี่ยได้รับผลกระทบละเมิดสิทธิขึ้นมา ถ้าในฐานะของชาวบ้านเนี่ยหนูจะเข้าไปขอรับความช่วยเหลือจากใครได้ยังไงกล้าลองจินตนาการดูหน่อยสิว่าถ้าหนูเป็นชาวบ้านกล้าจะทำยังไงดีหนูถามเผื่อเพื่อนๆ
ถ้าเข้าเป็นชาวบ้านใช่ไหม
เกิดเหตุขึ้นเนี่ยที่บ้านหนูทำไงดี เราจะ ก็จะแบบว่า
ถ้าสมมุติว่าในพื้นที่ในหมู่บ้านของกะนะ ก็ชาวบ้านมารู้จักกับกะและกะก็รู้จักกับหน่อยหรือว่ารู้จักกับบางชี กับพวกทนายแบบนี้กายนะก็ ประสานมาไม่ว่ากายนะเองหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนของกายนะหรือว่านอกชุมชนที่รู้จักกับกายนะก็ประสานมากายนะก็ได้ช่วยต่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็อยากจะหาความยุติธรรมแท้จริงแล้วไม่อยากจะให้เป็นที่เป็นไป